สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยดาอินทภา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า กลุ่ม สาม เลขที่ ยี่สิบหก
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวินัยไทยจิตจำนง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้ากลุ่มสามเลขที่หก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรพันธ์ นนท์อาจ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้ากลุ่มสามเลขที่ยี่สิบค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานอาชีพเรื่องน้ำยาซักผ้าค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน การพึ่งตนเองด้านการอุปโภคในครัวเรือน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานเกษตรการเกษตร ได้นำองค์ความรู้ของศูนย์ชาวบ้าน ความรู้ของศูนย์ปรัชญาชาวบ้าน จากรายงานประเมินผลของโครงงานพัฒนาการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ดังนั้นพวกเราจึงจัดทำโครงงานสูตรน้ำยาซักผ้านี้ขึ้น วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงงานน้ำยาซักผ้า หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำน้ำยาซักผ้า สอง เพื่อศึกษาจากผู้ใช้จริงว่าน้ำยาซักผ้ามีประสิทธิภาพ สามารถใช้งานได้จริง
ขอบเขตของโครงงาน ตัวแปรต้น น้ำยาซักผ้า ตัวแปรตาม ตรวจสอบความพึงพอใจในการใช้น้ำยาซักผ้า ตัวแปรควบคุม ความเข้มข้นของน้ำยา กลุ่มตัวอย่าง สามครอบครัวเรือน ราคาขายของผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้าอยู่ที่ขวดละ ยี่สิบห้า บาท ครับ
ขอเชิญรับชมและรับฟังวิธีการทำได้เลยค่ะ หนึ่ง น้ำด่างหรือน้ำปูนใสที่มาจากผงขี้เถ้า สอง ผงฟอง สาม นีโอเพค เอฟ ห้าสิบ หรือสารขจัดคราบ สี่ เท็กซบอน เอ็น เจ็ดสิบ หรือสารชำระล้าง ห้า น้ำหอมเฟรชชี่ หก เกลือแกง เจ็ด สีคราม แปด น้ำเปล่า สิบ ลิตร ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่น้ำด่างประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร
ขั้นตอนที่สอง เทสารชำระล้างลงไปกวน จนได้สารชำระล้างที่มีสีขาวขุ่น ขั้นตอนที่สาม เทสารขจัดคราบลงไปผสมกับสารชำระล้าง กวนให้เข้ากัน เมื่อกวนจนรู้สึกเหนียวแล้ว ให้เติมน้ำด่างเข้าไปทีละสิบมิลลิลิตร เมื่อกวนไปเรื่อยๆแล้ว ให้ใส่เกลือลงไปทีละหนึ่งช้อน จากนั้นให้เราใส่เกลือสลับกับน้ำด่างจนเกลือและน้ำด่างหมด ขั้นตอนที่สี่ เมื่อน้ำด่างและเกลือหมดให้เราใส่น้ำเปล่าลงไป ขั้นตอนที่ห้า ใส่น้ำหอมเฟซี่ลงไป กวนจนเหลือน้ำเปล่าแค่ประมาณห้าลิตร ขั้นตอนที่หก เทผงฟองไปผสม หลังจากใส่ผงฟองแล้ว เราจะค่อยกวนไปเรื่อยๆ เมื่อกวนไปได้สักพักแล้วให้เรายกไม้ขึ้นมาดู จะเห็นว่ามีผงฟองติดกันเป็นเม็ดอยู่ ให้เราเติมน้ำไปเรื่อยๆ และคนไปเรื่อยๆ จนกว่าผงฟองจะแตกไม่เป็นเม็ด ขั้นตอนที่เจ็ด นำสีครามมาผสมกับน้ำ จากนั้นให้เทใส่ลงไปในน้ำยาที่เรากวน ขั้นตอนที่แปด ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปผสมเพิ่มอีก กวนจนกว่าผงฟองแตกไม่เป็นเม็ด แล้วจึงนำมาใช้ได้ น้ำยาซักผ้าเป็นไงมั่งคะ
มันก็หอมดี มันก็ไม่เป็นขุย พอ
จากการทำโครงงานน้ำยาซักผ้า พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีความพึงพอใจอย่างมาก ค่ะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ความพอประมาณ การใช้งบประมาณของส่วนผสมที่หาได้ เช่น น้ำด่างจากผงขี้เถ้า สอง ความมีเหตุผล ได้คิดค้นองค์ความรู้มาสร้างผลิตภัณฑ์ในรูปแบบที่เราสนใจ
ภูมิคุ้มกัน การทำน้ำยาน้ำยาซักผ้าอย่างสะอาด
พวกเราขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน หนึ่ง อาจารย์สุธิดาทับจาก สอง อาจารย์จันทนาสนิทพจน์ ขอบคุณค่ะ